แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เฟิร์สยังไม่รู้
ไอ้เฟิร์สโง่ไง
เฟิร์สยังไม่รู้ว่าอัดคลิปอยู่ แต่งชุดยังไง
ไม่รู้ใส่ธรรมดา
อ่ะ คาดอนะ กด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 
จะมา
กดเลย
คาดอ
คาดอแกล้งคนนะครับ โดยที่มันยังไม่รู้ว่าคาดอคาดอคืออะไร
คาเดาคาเดา นี่ดูดูดูความเกรียนของเฟิร์สโอ้ดูแม่งมีมังกร
โอ้ โอ้ ก้อนอะไรก้อนขาวเหรอ
มังกรอะไรไม่รู้เออน่าจะใช่ มันเอา point เราไปซื้อแน่ๆเลยว่ะ
อาร์ตกดยังอาร์ต
เออว่ะลืม
กดกดกด นะฮะ ตอนนี้เราก็คาดอกันแล้วนะฮะโดยที่เฟิร์ส
เดี๋ยวแม่งโดนเตะอีกอะ
ก็ ก็ไม่ให้มันโดนเตะไง
เดี๋ยวแม่งเหมือนเมื่อกี้
ปล่อย ลองปล่อยปล่อย
ปล่อยแล้ว
กด กดปล่อยกดปล่อยไปเรื่อยๆอ่ะ อุ้ย
โอ้
คาดอก็จบเพียง
เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่
เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่ เดี๋ยวกัน
อ้าวแป๊กเลยว่ะ
เอ้า
ดูพี่เฟิร์สเรา พี่เฟิร์สแป๊ก
อะไรเอ็งกลายเป็นสัตว์เรา กลายเป็นอะไรเต่าอะ
แม่ง
อออก
โคตรกวนตีน
เป็นเกย์ชอบแรป
เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่คราวนี้แต่งชุดแม่งเลย
ไม่ต้องพาชุดไง
ฮะ
นี้เซิร์ฟ เค เอส Family นะ มีแหลกนิดนึง
ไม่แหลกนิดนึงอ่ะโคตรแหลกเลย
อาร์ต อาร์ตอาร์ต
อะไร
ออกไปสร้างห้องใหม่แล้วคาดอห้องกัน
เออปะ เดี๋ยวจัดการเอง
ชวนด้วย อีพี่จะอัพแล้วอะ อาร์ตยศจะอัพแล้วอะ
กาก
ถ้าเล่นอีกตาก็อัพเลย
กระจอกว่ะ
ไม่ซื้อบอลลูนอ่ะ
ล็อก เปิดวด กดดีเปิดวด เดี๋ยวมึงเจอ
<laughs> มาละมาละ คาดอไว้ที่สี่ แกงกลแกงกล
เดี๋ยวเฟิร์สจะถามอีกเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ <laughs> นั่นไงทำไงทำไง
ทำง่ายๆทำง่าย รู้กันเยอะแยะละ
คาดอ เฟิร์สงงแล้วเฟิร์สงงแล้ว
เออมันดีว่ะ
เฟิร์สงงยศเยอะกว่า
ไปเยอะ
ก็หลัดกู
<laughs>
กวนตีนเหรอกวนตีนเหรอ เดี๋ยวได้เวลาคาดอยอีกทีแล้ว
หนึ่ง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  เอ้า
นี่แหละ
หนึ่งสองสามกด
กดเป็นชาติแล้ว ไอ้เฟิร์สจะงงแล้วไอ้เฟิร์สจะงงแล้ว
สงสารมันว่ะ
นั่นดิแกล้งเด็กน้อยตาดำๆน่าสงสาร
เอ้าหลุดแล้วอาร์ต
เรายังไม่หลุดว่ะ เอ็งหลุดอ่ะ
เออหลุดละ
กาก
เออไม่ได้หลุดแต่มัน
โอ้
เออมันเป็นไง
เราลงสุดท้ายอ่ะ แปลกไหมวะ อ้าวแปลกเลย ขอเองคนเดียวเลยปื้ม รอแม่งเบอร์
แต่พี่เบิร์ดเกิดแล้วนะฮะ
ฝีมือ ไอ้เฟิร์สแม่งไม่มีสัตว์ปีโลแม่งล็อก
ทำไมมันไม่สามสิบเป๊ะเลยวะ
ล็อกเว้ยระดับล็อกแล้วอะ
อืม จบคลิปยังเนี่ย
ยัง โอ้โหเป็นไงที่หนึ่ง
อืม อัพแล้วยศ
กาก
ยศบักอะ
ยังไม่อัพเลย
อาร์ตรหัสอะไรนะห้องรหัสห้องอะไร
เดี๋ยวลืมว่ะ ดูก่อน หนึ่งแปดสองหกสี่
เอ๊ะเหรอ หนึ่งแปดสองหกสี่ ยศยังไม่อัพเลย เดี๋ยวมานะ เดี๋ยว
ชื่อห้องก็โหดอ่ะ
เล่นกันสองคนไปก่อนนะ
เออได้
เราขอไปเล่นด่านธรรมดาให้ยศมันอัพก่อน